สวัสดีครับกับช่อง PRITE Channel ครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นสงครามปืนออนไลน์กัน โอ้ยเจอโจทย์แรก เรียบร้อย คิวหนึ่ง โอเคนะ ก็ขอบคุณสำหรับยอดวิวหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับ เฮ้ย สองแล้ว มา
เคยมึงด้วยเอ
เอา
E
เอา
S J S
ใครมันเตะออกจากห้องวะ
กูไม่ได้เตะ
เดี๋ยว
มึงหลุดเปล่า
ไม่หลุดอ่ะ มันมีคนเตะออกจากห้องอ่ะ เดี๋ยว
ไม่มีใครเตะได้นอกจากกู แต่ต้องถ้ามันเตะมันต้องขึ้นในนี่ด้วยให้ขึ้นข้างบนด้วย
โอ้ย
ตอนไม่ขึ้นมึงหลุด แปลว่ามึงหลุดหลุดหลุด
โอ้หลุดอีก โอ้เจริญละ เจริญแล้วครับ หลุด มาเล่นของเราก็ได้มา ชิงหัวกะทิเลยเหรอ ไม่เอาอ่ะ
เบื่อ
อันนี้ด้วย เอาอันเนี้ย โอเคมา ทีมจัดไป วัยรุ่นนะ โอเค let's go เร็ว เร็วพวก นายทวารและนายทหาร ระดับแปดเหรอ มาขนาดแล้วแหละ บาเลตเนี่ย ปึ๊บจบ โอ้ไม่เล่นบาเลตแม่ง เน็ตกระตุก เล่นปืนเราเดี๋ยว
เล่นรัวดีกว่า
ไป เราก็ไปคู่เลยพี่เอ้ย เออ headshot เออ headshot ไอเราก็โดนว่ะ โอ้ ห่างเก้า ไปมาพยายามต่อไปครับผม
มันสั่ง ต้องรู้เลย
อือฮึ อุ้ย โอ้โห ต่อหน้าต่อตา อะไรวะ โห ต่อหน้าต่อตาเลยละท่าน แหม มัน มันไม่เนียนเลยนะ ท่านนี่ก็ ชอบโผล่ต่อหน้าต่อตาข้าเหลือเกิน อุ้ยเฮือนั่นไงเห็นละ แหม นี่ก็เล่นเยอะจังเลย เพื่อนมันอยู่นู่น เพื่อน เพื่อนฆ่ามัน โอ้ยิงไม่โดนเขาเลยเขานัดเดียวแล้วก็ดองแล้วน่ะโอ้ ไม่เจริญแล้วครับ
โอ้โอ้ ไฟไฟช็อตตัว
มีทางนี้ด้วยวะ หวัดดี สักคนเถอะโอเคมาเฮดช็อตแล้วน่ะ โอ้ย ตายตายตาย
โอ้โอ้โอ้ไปไปไป เอออ่า
โอ้ย
ไอ้น้อง แต่อย่าเพิ่งใช้ข้อนะ
อ๋อ
โอ้ยอีอีไออี
ดีมากฆ่ามันอย่างนั้นแหละ
เออ ไอเอสเอ
ไม่ต้องไปห่วง
เหี้ยอะไร
ฆ่ามันเลย
เอสเอสมึงมาทำให้อะไร
ฆ่ามันโลด ฆ่าโลด อ๋อต้องการปืนเล็งที่ดีครับ
อืม
เจริญแล้ว
ใช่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 
ขอนำไกลแล้วจะแพ้แล้ว เจริญแล้วโอ้
แล้วตอนนี้
ไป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 
ใครอยู่
เราต้องอยู่ตรงนี้ครับมันจะยิงเราไม่เข้าแล้วเราก็
กูกลัวตรงนี้
เอออย่าออกไปโอ้ what the fuck
เออเออเออได้
เอ้า
ชนะแค่เอ็มยัง
ไออะไรนี่หัวแตกดิ
ใช่
ลำยาประกอบไปเลยนะครับ อ๋อจะตาย ไอ้ดิเฮ้ย โอ้โห นั่นไง แพ้ กาครับผมกาเล่นกาครับ
แพ้ฮะ ชนะ
กาก็อย่างนี้แหละเอ้ยเราด้วยเราด้วย จบยัง
จบแล้ว
เชิญหน่อยเชิญหน่อย
แล้วแต่คนออก
โอเคครับมีการเชิญเล่นเจอกันได้ครับน่าจะไกลครับสุดขอบโลกเลยอีกคนนึงจักรวาลอีกคนนึงดาวอังคารนะครับ ของจองศาสตร์ ก็เล่นกันได้ครับ
เอาเดี๋ยวเชิญ
เออเชิญมา มาเชิญมาเชิญ
เชิญแล้ว
ไม่เห็นมีเลยวะ เชิญดิ
ฉันก็เชิญนะมันบอกว่ากดอะเชิญแน่
โอเคมาแล้วนะครับสนามรบ นะครับเล่นเจอกับน้องสองคนแล้วก็เพื่อนอีกคนนึงนะครับก็ อีกสองคนเนี่ยเพื่อนคนนึงแกน้องไม่แท้คนนึงน่ะ มันอยู่นู่น ดาวอังคารทุยไม่ใช่แล้วอยู่โลกเหมือนกันนะครับ โอเคครับ รอก่อนมันจะจบ
ใช
ไป
่
ไป เร็ว หมุนอยู่นั่นแหละหมุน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  หมุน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 อ่ะหมุนหมุนเข้าไปเออหมุนเข้าไป ก็ขอบคุณอีกครั้งครับสำหรับยอดวิวหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าป่าวะเออประมาณนั้นแหละนะครับก็ นะครับก็ยอดวิวในการดูนะอย่างหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับก็ ประมาณนั้นนะไม่ต้องไปสนใจนะครับผม โอเคมา แข่งอันแข่งขันอันดับนะก็ก็เก็บตัวครับ เพื่อให้เทพบอสนะทีมลบมันมีการสร้างทีมลบด้วยนะ โอเคไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเริ่มแล้วเตรียมตัวให้พร้อม
หมดระเบิด
นายทหารนายทวารเกี่ยวอะไรกับนายทวารนะ
อุ้ยเพื่อน เยสตามไอ้นี่ไปดีกว่า
มา โหมด
ไอเอสอะตามกูตามเอส
โหมดจระเข้ทุยโหมดระเบิดทุยถูกแล้ว
กูตามไอเอสนะไป
เฮ้พี่รู้ว่าน้องจะยิง
ไป
ฮ่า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 โว้โว้โว้ โว้ยเชี่ยกันไงกูตาย อะไรวะ โอ้โหไอ้นี่ยังโหดสเก็ตบอร์ดด้วยเหรอพี่
ก็แน่ดูกูถึงตามมันมา เนี่ยหายไปไหนเนี่ย
ไหนวะ นี่ไงอ๋อเรียบร้อยตาย
ใครตายวะ
ไอ้สเก็ตบอร์ดอะ มันแชทโลกได้นะต้องเวลยี่สิบผมเวลยี่สิบสองนะครับ ฮะมาดูเพื่อนเราดีกว่าโอเคมา ผมมักซอยนะครับ อ่าเดี๋ยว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 
เออ เขตเอ
ฆ่ามันฆ่ามันเนี่ย ไอหยุดมาเขตเอน่ะไอ โอ้เรียบร้อยจ่ายโอ้โห
ตายด้วยใครเดี๋ยวป๋าจัดให้
เขตเอเขตเออือหือล้มเหลว
แม่งมี เอ็ม สองร้อย แต่เป็นรหัสเอ็ม
ไป
สองร้อยเดี๋ยวพี่ใช้เองนะ เฝ้าเขต เอ ด้วย
เฝ้าอยู่เฝ้าอยู่อยู่เขตเออยู่ อยู่เขตเออยู่เขตเอ เล็ง
เพลงค้างเลยกู
เล็ง
ไม่มีใครมาเนี่ย
ไป
มีใครมาอย่างวะน่ะ
ปืนอย่างเทพ ฝั่งเราปืนโคตรเทพ
ก็แน่ดิกูถึงได้ตามมันไปอ่ะ สงสัยมันจะไปเขต เอ แล้วไป
ไม่อยู่อ่ะ
เออ
อยู่ไหนอ่ะ
มันอยู่โอมันไปฐานเรา
ทันแล้วเหรอ
ตอนที่ไปทาง บี อ่ะ
อ๋อโอเคโอเค
ตรงทาง บี อ่ะ
โอเค โอ้ลิเชียนั่นไง
นั่นไง
อ๋อ
เรียบล้มเหลว
ล้มแล้วแม่งเล่นปืนเล็งซะด้วยสิ ไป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 
ไปไปไป
ตามตามไอ้นี่อยู่ตามไอ้นี่อยู่โอ้โห
กูว่าตามมันอ่ะ มันโหดนะเว้ยอย่าพาเราตายดิ
นี่พี่เล่นพีบีหรือเล่นหรือพี่เล่นอะไรเนี่ย โอ้ลิเชียเห็นแล้ว
เออมันพาเรามาตายหมดเลย มันพาให้ทีมชนะ
จัดไปหนึ่ง
เออ เจอตัวแล้ว
จัดไปสอง
เออ
โอ้แล้วก็โดน headshot ตายนะครับ
ฆ่าบ้าง
Holy shit อะไรวะเนี่ย
ไอ้ผีงูมึงอะไปตายเลยไป ไอ้สัตว์
โอเคใจเย็นลูกเพ่โอ้ยใจเย็นไงผีงู ก็ไอ้น้องคนหนึ่งครับ
ใช้ปืนกากากสัตว์
โอ้ย ก็เมื่อกี้ข่าวนะครับ มีแอป
เออ
รายงานข่าวสารใหม่ๆนะครับไม่ต้องสนใจ
โอ้โหตัวทำไมไม่บอกเลย
เข้าเรื่องก็ต่อ ไงเจอหนึ่งดอก โจรหนึ่งตัว
ตึงตึงตึง
โอ้จะแหลกทำไม ไม่ต้องแหลกจะได้บ
ข้างในระเบิดข้าง่ในระเบิด
ไม่ต้องแหลกอะเออเข้าใจ อะไรน่ะ
เนี่ย โอ้โหไม่ใช้ปืนโคตรโหด
พีนี่มา ล่องหนเลยเนาะ
อุ้ยตัวโหดซะด้วย โอ้โห
มาดูนี่เดี๋ยว นี่ผมมักสอยนะก็สอยไปแล้ว
โอ้โห
โอเคมะ
นี่เพื่อนเรา
ใจเย็นให้ใจเย็น
สงสัยนี่เติมเติมป่ะน่ะเติมเกมป่ะน่ะ
ไม่รู้อ่ะเติมไม่เติมเอา อ๋อหลุดอีกแล้ว
เออ
เออครับก็ ลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าก็ขอบคุณอีกครั้งครับครั้งที่สามเลยอีสัตว์
เออเจอตัวแล้วครับ นั่นไงเจอตัวแล้ว
สำหรับยอดวิวนะครับในการดูหนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับ
ตัว
subscribe แปดคนก็ขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ โอเคจะไปแชร์ทำคลิปต่อไปนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าในการสาดกระสุนต่อนะครับ